สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อันจะพามารับชม Isuzu อีกหนึ่งรุ่นที่หล่อและฮิตตลอดกาลในราคาที่จับต้องได้และได้รถเกรดสภาพนางฟ้าเหมือนไปออกในโชว์รูม Isuzu มือหนึ่งเลยนั่นคือ Stealth วันนี้อันมาพร้อมกับสีขาวและสีดำนะครับเดี๋ยววันนี้อันจะมาเล่ารายละเอียดสำหรับตัวรถ รุ่นนี้ให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ Stealth เนี่ยมันเป็นรถที่เกิดขึ้น หลังจาก X Series นะครับเพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะ ชินภาพกับคำว่า X Series ซะมากกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นใน Stealth เนี่ยมันจะมาในช่วงยุคประมาณ 2018 นะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างตัวรุ่นนี้ X Series มันก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะแต่พอมาเป็นตัว Stealth ปุ๊บมันกลายเป็นยอดขายรถกระบะอันดับหนึ่งในประเทศไทยทันทีตรงนี้อาจมีการดูข้อมูลมานะครับสำหรับ Stealth เนี่ยจะมีการแบ่งออกมาทั้งหมด3ตัวในเครื่องยนต์ 1.9 2 คันนี้จะเป็นตัว 1.9 ทั้งคู่เลยนะครับ 1 นั่นก็คือจะเป็น 1.9 DVD ตัว Cab 4 เกียร์ธรรมดา 2 จะเป็น 1.9 Z Prestige เกียร์ธรรมดา 6 สปีด 3 จะเป็น 2 คันนี้นั่นคือ Z Prestige Auto 6 สปีดในเกรดตัวท็อปสุดซึ่งมี Navigator ถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปตอนปี 18 ปี 19 ราคาออกมือหนึ่งเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ 999,000 บาท ราคาเนี่ยเฉียดแค่นิดเดียวเป็นล้านแล้ว เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างในปัจจุบันตอนนี้ยังเป็นตัว Isuzu ที่น่าใช้หรือไม่ในมุมมองความคิดเห็นของอันส่วนตัวนะออโต้เนี่ยน่าใช้แต่ถ้าเกิดเกียร์ธรรมดามันก็อาจจะสามารถมองในมุมตัวรถพลิกโลกหรือในปัจจุบันที่มีเครื่อง 2.2 ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้เดินให้ดูด้านหน้าก่อนนะถ้าเกิดอย่างตัว Stealth เนี่ยจะมีแค่2สีนะอันนี้อย่าลืมบอกไปก็คือจะเป็นตัวดำแล้วก็ขาวมุก ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะบอกว่าสีบรอนซ์มีไหมไม่มีนะครับ ไม่มี มันจะมีบางตัวอันโดยส่วนตัวก็เคยเจอเหมือนกันนะ เป็นสีบรอนซ์ตัวหน้าแบบนี้ มีสเกิร์ตหน้า และก็มีสติกเกอร์คาดด้านข้างว่า Stealth แต่ตัวนั้นคือมันจะเป็นการใส่และติดตั้งเอง แต่ถ้าเกิดสีดั้งเดิมของมันคือจะมีแค่2สี ขาวกับดำเท่านั้นนะครับ Stealth เนี่ย ถ้าเกิดเรามองจากตัวด้านหน้าเนี่ย กระจังหน้าปกติจะเป็นอะไรฮะ เป็นโครเมียม แต่ถ้าเกิดอย่างของตัว Stealth นี่จะมาในรูปลักษณ์ของสีดำเงาหรือดำ piano black นะครับ เอกลักษณ์ของ Stealth เนี่ย อันว่าหลายท่านน่าจะมองออกนะ คือเราดูจากตัวไฟหน้านะ อันนี้คือไฟหน้า change นะ จะเป็นในช่วงปี 18-19 ถ้าเกิดไฟหน้าของ All New อ่ะ มันจะเป็นไฟอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยไฟหน้าเนี่ยมันจะมีการใส่มาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีการตัดด้วยเส้นโค้งเว้าแบบนี้ อันนี้คือจะเรียกว่าตัวเส้นริ้ว ซึ่งถ้าเกิดอย่างตัวที่มันเป็นแบบไม่ใช่ Stealth หรือตัวธรรมดา มันจะเป็นตัวเส้นสีดำด้าน แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Stealth นี่ มันจะเป็นสีบรอนซ์และตัดกับกระจังหน้าสีดำเงาตรงนี้ ยังไม่หมดนะฮะ เราดูกันในช่วงของตัวกรอบตัดหมอก มันก็จะเป็นสีดำเงารับกับตัวกระจังหน้า เห็นไหมคุณผู้ชม ถ้าเกิดอย่างปกติมันจะเป็นอะไรฮะ มันจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ คราวนี้เนี่ยเด่นที่สุด นั่นคือตัวชุดสเกิร์ตด้านล่าง อันนี้เนี่ยมันจะเหมือน X Series แต่มันจะเป็น pattern เดียวกับสีตัวรถ และก็ตัดด้วยสีดำเงา มันจะมารองรับกับตัวกรอบตัดหมอกตรงนี้พอดี ซึ่งเป็นอะไรให้ทำให้รถโฉมนี้หล่อมากนะครับ อันมาพร้อมเนี่ยกับการขายเนี่ย Stealth เนี่ยผ่านจากอันเนี่ยเยอะนะครับ มีทั้งตัวเกียร์ธรรมดา มีทั้งตัวเกียร์ออโต้ แต่ส่วนใหญ่ที่อันได้มาก็จะเป็นในเครื่องยนต์ 1.9 อันนี้คือจะเป็นในลักษณะของตัวด้านหน้านะ ไม่ว่ารถจะเป็นตัวสีดำหรือจะเป็นแบบขาวมุก ในส่วนของตัวด้านหน้าจะเหมือนกันหมด แต่ถ้าเกิดเป็นแบบตัวดำนี่ก็คือจะดำทั้งเส้นเลย เห็นไหมแต่ถ้าเกิดอย่างตัวสเกิร์ตด้านหน้านี่จะเป็นตัวสีอะไรฮะ เป็นสีบรอนซ์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างตรงเนี้ยก็คือมันจะเป็นตัว pattern เดียวกัน กรอบตัดหมอกเนี่ยดำปุ๊บ มาเจอกับสเกิร์ตด้านหน้าสีดำแล้วก็ตัดด้วยเส้นริ้วนะที่เป็นตัวสีบรอนซ์แบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นในแบบของตัวดำล้วนนะครับ คราวนี้เนี่ยอันให้ดูตัวล้อกันบ้าง ล้อ Stealth เนี่ยจะเป็นลายนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีลายอื่น ถ้าเกิดอย่างเราดูโดยแบบผิวเผินเนี่ยล้อจะให้มาเป็นในขนาดขอบ 18 18 นะคุณผู้ชมนะ สำหรับตัวล้อ Stealth เนี่ยคือมันจะเป็นในลักษณะของตัวซี่ก้าน แต่จะเป็นสี two-tone ปัดเงา ถ้าเกิดขอบก้านเนี่ยมันจะเป็นสีดำเงา แล้วก็จะมีการปัดด้วยตัวแบบโครเมียมอย่างนี้ นะครับ ส่วนโลโก้ตรงกลางหัวดุมเนี่ยอันนี้ยังเหมือนเดิม นี่คือล้อ Stealth นะ มันจะเป็นตัวล้อตัวแบบธรรมดา เป็นตัว Z เป็นตัว L ไม่ใช่ นี่คือมันเป็นคนละบริบทกับตัว X Series เลยด้วยซ้ำนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราดูในตำแหน่งของไฟเลี้ยว อันนี้ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม ก็คือจะอยู่ในตำแหน่งของกระจกมองข้างนะครับ โลโก้ Highlander ตรงนี้เหมือนเดิม อยู่ใต้กระจกมองข้าง อันนี้คือไม่มีอะไรมากนะฮะ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวบันไดข้างเนี่ย อันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นตัวสีดำด้านแบบนี้นะ แต่ไม่ใช่เป็นตัวสีกันรอย แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยแถบสีบรอนซ์ที่อยู่ด้านใต้นะ ตัวบันไดข้างแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าภายในเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างจากตัวปกติไหม ไม่มีอาจจะมีเป็นเฉพาะในบางจุดเดี๋ยวตรงนี้อันแยกให้อีกทีหนึ่ง แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูกันตามในส่วนตัวหลังคาเนี่ย คันนี้ไม่มี rack หลังคา เห็นไหมฮะ สีขาวนี่ไม่มี rack หลังคา Stealth ยังไงก็ไม่มี rack หลังคานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในลักษณะทรงเดิม เพราะว่าตัวรถมันไม่ใช่แบบทรง V-Cross แต่ถ้าเกิดอย่างสีดำเนี่ย บางท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงมี rack หลังคา อันนี้จะเป็นการติดตั้ง rack หลังคาด้วยตัวลูกค้าเก่าเอง ไม่ใช่ติดออกมาจากศูนย์นะ เพราะว่าอย่างตัวรถเนี่ยอย่างนั้นได้มีการเรียนให้ทราบ คือมันเป็น Stealth มันไม่ใช่ V-Cross แต่ถ้าเกิดอย่างตัว V-Cross โอเคเราเข้าใจได้ มี rack หลังคา มี roll bar อะไรเงี้ย อันนั้นเข้าใจได้นะครับ ส่วนของตัวด้านหลังก็จะเหมือนอีซูทั่วไป อันนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เสาอากาศนะ จะให้มาเป็นแบบตัวครีบฉลามนะครับ ส่วนถ้าเกิดในมุมมองด้านหลังเนี่ย ไฟท้ายเนี่ยก็เหมือนกับตัว All New ธรรมดา ซึ่งไฟเบรกมันจะให้มาเป็นแบบ LED นะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ แต่สังเกตเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดอย่าง X Series เนี่ย มันจะมีทั้งสเกิร์ตหน้า และก็ตัวสเกิร์ตท้าย แต่ถ้าเกิดอย่าง Stealth เนี่ยมีแค่สเกิร์ตหน้าอย่างเดียว แต่ตัวสเกิร์ตท้ายเนี่ยไม่มี แต่คราวนี้คือมันจะมาตัดกันในส่วนตรงนี้ กันชนด้านหลัง มันจะเป็นตัวดำด้านปัดกับตัวสีดำเงาแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นตัวสเกิร์ตด้านท้ายตรงนี้คือไม่มี เราดูจากในสัญลักษณ์ตัวรุ่นย่อยเนี่ยที่มันจะเรียกว่า Z Protective เนี่ยมันจะมีหลายตัวนะฮะ Z Protective แบบ DVD แล้วก็ Z Protective แบบเกียร์ธรรมดา Z Protective แบบเกียร์ออโต้และ Z Protective แบบมี Navigator มันจะเป็นคนละอย่างกันเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างส่วนของออปชันเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูด้านในรถ แต่ตัวกล้องมองหลังเนี่ยอันนี้คือมีเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเกรด Stealth ส่วนใหญ่ ถ้าเกิดเราเลือกที่จะเล่นสักรุ่นหนึ่งหรือเลือกเล่นสักรุ่นย่อยหนึ่งอันแนะนำให้ซื้อมาเป็นแบบตัวท็อปเลย มันจะคุ้มกับการใช้งานในระยะยาวมากกว่า เดี๋ยวตรงนี้จะมีในเรื่องตัวซอฟต์แวร์สำหรับตัวระบบ iGenie มาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Stealth รอบคันด้านนอก เราเอามาให้ดูเนี่ยทั้งสีดำที่เป็นสีแบบ original และก็ตัวสียอดนิยมอย่างขาวมุกตัวนี้ ครบถ้วนชัดเจนและรู้รายละเอียดครบทุกเรื่องแน่นอน เดี๋ยวต่อไปอันพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
มาครับภายในกันต่อบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีในจุดของภายในนี่แหละที่จะมีความบ่งบอกถึงตัว Stealth นะครับ ในอย่างแรกเลยเราจะเห็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวสี two-tone เห็นไหมครับ คือด้านบนเนี่ยมันจะเป็นตัวสีด้าน แต่ถ้าเกิดอย่างในตำแหน่งอย่างเก๊ะหรืออาจจะเป็นตัวแผงข้างประตู อันนี้เนี่ยคือมันจะเป็นตัวสีเบรกนะครับ แล้วก็สำหรับตัวจอ touch screen เนี่ย อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่มันจะไม่เหมือนกับตัว All New โฉมเก่านะ ก็คือในลักษณะของตัวจอ ถ้าเกิดตัวจอตัวเก่า มันจะเป็นในลักษณะปุ่มกดอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมาเป็นจอตัวใหม่ในช่วงปีประมาณ 18 ขึ้นมาปุ๊บ จอจะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่นี่ก็คือจะเป็นในลักษณะของจอตัวท็อป คือระบบที่เราเคยใช้กันมาเนี่ยสำหรับ Isuzu เนี่ยคือมันจะเรียกว่า iGenie พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาโดยแบบสารตั้งต้นก็คือ iGenie และทำให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีการใส่มาให้ก็คือจะเป็นตัว Navigator สำหรับ location หรือเคหสถานที่สำคัญ ตรงนี้คือมันสามารถอัปเดตเพิ่มเติมได้นะครับ แต่เนี่ยอันขอแนะนำอย่างหนึ่ง จอตัวนี้มันจะเป็นจอตัวเดียวกับ MU-X นะครับ ซึ่งเราสามารถปลดล็อกได้นะ เพื่อที่เราจะเอา Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาใช้งานในส่วนตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมติว่าเราไม่ได้มีการทำตรงนั้น Navigator เราก็ใช้จากในตัวแอปที่มันมีใส่มาให้จอตรงนี้ได้เลย ส่วนคราวนี้เนี่ยกล้องมองหลังคุณผู้ชม กล้องมองหลังของ Stealth เนี่ยในเรื่องของรายละเอียดความชัดเนี่ยถือว่าชัดในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีตัวเส้น guideline แสดงตำแหน่งบอกในเรื่องของตัวสี อันนี้ก็คือจะมีการแบ่งออกมาอย่างชัดเจนนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่สำหรับตัว Z Active เนี่ยอันก็จะมีการเรียกเป็นประจำว่า Z Active DVD Navigator ก็คือจะเป็นในลักษณะของจอทัชสกรีน แล้วก็มีตัวระบบนำทางแบบนี้ ส่วนตัวแอร์เนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นออโต้กึ่งอนาล็อก ปรับร้อนปรับเย็นอุณหภูมิอะไรพวกนี้ อันนี้ก็คือเหมือนกับ Isuzu ตัวรุ่นทั่วไป ในตำแหน่งของตัวเกียร์เนี่ยจะให้มาเป็นแบบออโต้ในตำแหน่งแนวตั้ง แต่จะมีการใส่มาเป็นตัว Sequential คือสามารถเล่น shift up shift down ได้ ถ้าเกิดอย่าง 1.9 นี่ก็จะใส่มาเป็นแบบ 6 speed ทั้งเกียร์ธรรมดาและก็ตัวเกียร์ออโต้นะครับ ในฝั่งของพวงมาลัยกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ พวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นแบบ 3 ก้าน ฝั่งนี้ก็คือมัลติมีเดียหมดเลย ไม่มีอะไรมาก อันนี้คือมันมองแล้วมันเข้าใจมันรู้เรื่องได้อย่างชัดเจน ส่วนในตำแหน่งฝั่งขวามืออันเนี้ยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นอีก 2 ตัว 1. ช่วยลงทางลาดชัน 2. Auto Start Stop แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเกียร์ออโต้แบบเนี้ยไอระบบ Traction Control เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีการใส่มาให้นะ แต่จะอยู่ด้านหลังตัวก้านปัดเปิดปิดไฟหน้านะครับ คราวนี้อันเห็นอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมสังเกตได้อีก 2 จุด 1. แผงข้างประตู ในตำแหน่งบานหน้า ทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือ จะมีเป็นตัวโลโก้นะ หรือสัญลักษณ์บอกเขียนว่า Stealth แบบนี้ ตรงกาบแผงข้างประตูนะ อันนี้คืออย่างแรก 2. เพดานด้านบน ปกติเนี่ยคือมันจะเป็นผ้ากำมะหยี่สีเทาถูกต้องไหมครับ แต่มันจะทำมาเหมือนในลักษณะเดียวกับ X Series ซึ่งจะคุมในโทนภายในที่เป็นดำหมด แต่มันจะมีการดำไม่ทั่วถึง มันจะมาดำในตำแหน่งของผ้าเพดานเนี่ย อันนี้ก็คืออย่างหนึ่งที่สวยเลย มันทำให้รถดูค่อนข้างที่จะแบบทึบนะครับ แต่ในเรื่องตัวการใช้งานการขับขี่วิสัยทัศน์ในการมองอะไรพวกนี้ อันนั้นคือไม่มีปัญหาอะไร มันก็เหมือนใช้กับตัวรถอีซูทั่วไป แต่มันทำให้รู้สึกเหมือนแบบภายในดูแบบดูใหม่นะ ดูแบบเป็นสีเดียวไม่ได้มีการตัดอะไรมา ให้มันดูแบบรู้สึกเยอะแยะมากมายนะครับ โดยรวมเนี่ยถ้าเกิดอย่างสองคันเนี้ยสีเนี่ยมันคนละตัวกันถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งนั่นคือตัวเลขไมล์นะ ถ้าเกิดอย่างคันสีขาวคันเนี้ยไมล์64,000 กิโล แต่ถ้าเกิดคันสีดำน่ะคันนั้นไมล์น่าจะเกือบประมาณแสนโลอยู่มันหรือประมาณแสนต้นๆนะครับ อันนี้สุดท้ายแล้วบอกคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้า แค่นี้เลยคือ Stealth นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปดูในส่วนตัวเครื่องกันอีกนิดนึง และเดี๋ยวเราจะสรุปแล้วก็บอกราคาที่ก่อนสงกรานต์นี้มีรถกระบะกลับบ้านแน่นอน ไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะฮะหัวใจของตัวรถเลย ถ้าเกิดไม่มีมันก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปด้านหน้าได้นั่นคือตัวเครื่องนะครับสองคันนี้เนี่ยคือจะเป็นตัวเครื่องยนต์เดียวกันในรหัส RZ4E นะครับหรือว่า 1.9 ลิตรสำหรับพละกำลังสูงสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะอยู่ที่ 150 แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร มันจะมีการลาก 1.9 มาตั้งแต่ในยุคปัจจุบันนี้ จนถึงอีกในอนาคต และก็มาเปลี่ยนในปัจจุบันเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ไทม์ไลน์มันจะมีการไล่ระดับมาอยู่ประมาณนี้ด้วยกันนะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณผู้ชมฮะ Stealth ถ้าเกิดเราดูในปัจจุบันในปีนี้นะ เป็นตัวรถที่น่าซื้อ เป็นตัวรถที่น่าใช้ และเป็นตัวรถที่ขับง่าย แต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของภาพมุมใหญ่ อีซูซุเนี่ยคือมันเป็นแบรนด์หลักนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องตัวการ maintenance ในเรื่องตัวการ service ในเรื่องตัวการดูแลรักษาอะไรพวกนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราทำได้ โดยแบบชาวบ้านมีเครื่องไม้เครื่องมือก็ทำได้นะครับสำหรับ 2 คันนี้นะ มือหนึ่งราคา 999,000 บาท วันนี้นะครับอันได้มาทั้งสีขาวและสีดำเหมือนหยินกับหยาง สีขาวมุกตัวนี้เอาไปในราคา 599,000 บาท แต่ถ้าเกิดสีดำตัวนี้เอาไปในราคา 589,000 บาท แตกต่างกันแค่เลขไมล์อย่างเดียว ส่วนโครงสร้างสภาพทุกอย่างรับประกันได้เลย รถเราสวย ไมล์น้อย ไม่ชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ แต่ยังไม่พอนะฮะ ใครดูคลิปนี้อยากมีรถใช้ก่อนสงกรานต์ 1. ฟรีประกันภัยทั้งคู่ 2. จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน 3. ออกรถเดือนนี้ไปผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์ 4. อันมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปี และในเรื่องตัวการจัดทำเอกสารการจัดไฟแนนซ์มีบริการวิ่งเซ็นเอกสารได้ถึงหน้าบ้าน ฟรีเหมือนกันทั่วประเทศไทยนะครับ สนใจ Stealth 2คันนี้เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โทรติดต่อเข้ามาได้เลย หรือจะเป็นตัว ID Line add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่ออันหลังจากดูคลิปนี้จบก็ได้เหมือนกัน และก็สามารถทดลองขับได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ